สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็จะมาสอนวิธีการอัพ patch นะครับ แบบอัพ patch แบบรวดเร็วนะครับ แบบไม่ต้องรอให้ครบ 100% ครับเนี่ย 4% นี้ผมรอนานมากเลยนะครับ สัก 2 นาทีได้ละ มันก็ 4% นะครับ ก็สามารถคลิกโหลดได้จากนี้ครับ แต่ ตอนนี้ผมมัน patch 460 ไง มันไม่มีในนี้ ก็สามารถไปโหลดในเว็บได้นะครับ ผมไม่อยู่ประมาณ 3 อาทิตย์แล้ว ไปโหลดในเว็บกัน กดตรงนี้ครับ ดาวน์โหลด ก็ของผมเป็น patch 460 ก็โหลด patch 461 มานะครับ จนถึง patch ปัจจุบันนะครับ 464 ก็คลิก โหลดเลยนะครับ ควรจะมีโปรแกรม IDM ด้วยนะครับ โปรแกรมช่วยดาวน์โหลดนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ เราโหลดมาจนครบ 4 patch แล้วนะครับ โอ้โห เร็วเหมือนตัดต่อเลยครับ โอเคครับ ปิดเกมไปก่อน จากนั้นเราโหลดตั้งแต่ patch แรกเลยครับ เราอัพตั้งแต่ patch แรกนะครับ กด next เข้าไปครับ เลือกโฟลเดอร์นะครับ ที่เราติดตั้งเกม Xshot ไว้ ปกติคนปกติจะเอาไว้ที่ Drive C นะครับ ที่ Program Files แล้วก็มาที่ Kingsoft นะครับ แล้วกดที่ Xshot แล้วกดตกลงไปแล้ว แต่ผมไม่ได้เอาไว้ที่ Drive C ครับ ผมอยู่ไดรฟ์ D นะครับ Xshot กดตกลงไปเลยครับ แล้วก็กด install ไปครับ รอสักครู่นะครับ โอเคครับ หลังจากที่โหลด patch แรกเสร็จก็ เข้าไปดูเลยครับว่า มันเป็นยังไง นี่ครับ เป็นโหมดซ่อนหานะครับ โอ้ patch นี้ไวไวเนาะ สงสัยไม่ต้องไปโหลดจากนี้แล้วมั้ง โอเค ปล่อยให้มันอัพไปนะครับ เพราะว่า patch เมื่อกี้มันนานนะครับ ต้องไปโหลดในเว็บนะครับ เพราะเป็น patch ใหญ่ครับ เพราะว่า เป็นโหมดซ่อนหาเพิ่งมาใหม่นะครับ ผมไม่ได้เล่นหรอก เพิ่งมาอัพตอนนี้เนี่ย เอาค้างไว้โอเคครับ งั้นไปโหลดจากนี้ดีกว่า นี่ได้69% ละ โอเคครับ อ้าว อ๋อ โหลดผิด โหลดผิด ว่ากันทำไมไม่เข้า โอเค แป๊บเดียวครับ ครับ patch นี้เสร็จแล้วนะครับ ไปอัพ patch ต่อไปเลยครับโดยไม่เสียเวลาครับ Patch นี้ก็ไวพอสมควรครับ ไม่ต้องตัดต่อเลย Patch นี้ท่าทางจะนานนะครับ เพราะว่าเป็น patch ที่อัพด่านมัมมี่มาใหม่นะครับ อ๋อแม่งแป๊บเดียว <laughs> โอเคครับ ช่างเถอะ อ้าวกดเริ่มเกมได้เลยครับ ดูนะครับ ดูเวลานะครับ ที่ผม อัพใน4 patch ผมอัพตั้งแต่8โมงครับ ไม่เชื่อลอง ไปดูตั้งแต่นาทีแรกนะครับโมง8นาทีนะครับ อัพแค่8นาทีเองอะ4 patch ควรจะมีโปรแกรม IDM ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ โหลดไวขึ้นนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผู้ที่ชมและผู้ที่ฟังนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ดูจนจบ ครับขอบคุณครับ